สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่ในเกม identityV ครับ และวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับตัวละครนักกีฏวิทยาครับ
Wow.
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ โดยเอ่อไอเทมหลักๆของนักกีฏวิทยานะครับ ก็คือเจ้าตัวที่จับแมลงนะครับ โดยเจ้าตัวเอ่อที่จับแมลงนะครับ จะสามารถเรียกแมลงออกมาได้นะครับ โดยฝูงแมลงของเรานะครับ ก็จะมีวันหมด แล้ว hunter ก็ยังสามารถโจมตีเพื่อเคลียร์ฝูงแมลงของเราได้ด้วยครับ แล้วก็สามารถเก็บแมลงได้ด้วยครับ โดยการเก็บแมลงแต่ละครั้งนะครับ จะติด cooldown อยู่ที่ สิบห้า วินั่นเองครับ ขอเสริมเล็กน้อยนะครับ ตอนเราเรียกแมลงทุกครั้งนะครับ แมลงจะไปโผล่อยู่ด้านหลังเรานั่นเองครับ skill ต่อไปนะครับ skill ฝูงแมลงอ้อยอิงนั่นเองครับ skill นี้นะครับ เมื่อเรากดใช้นะครับ ฝูงแมลงเนี่ยก็จะมาบินวนอยู่รอบๆตัวเรานั่นเองครับ
Wow.
โดยวิธีการที่จะกดใช้ได้นะครับ เราต้องกดค้างไปที่ปุ่ม skill ปกติสักพักนะครับ ถึงจะมี skill ฝูงแมลงอ้อยอิงขึ้นมาครับ แล้วเราก็ยังสามารถควบคุมฝูงแมลงได้ด้วยนะครับ โดยฝูงแมลงนี้นะครับ สามารถผลัก hunter แล้วก็เพื่อนเราได้ด้วยครับ แล้วนักกีฏวิทยานะครับ ยังมี skill passive ติดตัวด้วยนะครับ นั่นก็คือ skill น้ำยาผสมนั่นเองครับ โดย skill นี้นะครับ เมื่อเราข้ามหน้าต่างหรือแผงไม้นะครับ จะทำให้ผู้รอดชีวิตที่มาข้ามต่อเนี่ย สามารถข้ามหน้าต่างแล้วก็แผงไม้เนี่ยได้เร็วขึ้นถึง
Wow.
สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นข้อเสียนะครับ นั่นก็คือเอ่อกลิ่นหอมนั่นเองครับ skill นี้นะครับ เมื่อนักกีฏวิทยานะครับ ออกจากระยะสายตา hunter นะครับจะโผล่ออร่าเงาเป็นเวลาเออสองวินาทีครับ
Oh no!
ต่อไปนะครับจะเข้าสู่เทคนิคการเล่นเบื้องต้นนะครับ เทคนิคแรกนะครับเป็นการกด skill ฝูงแมลงอ้อยอิงนะครับ แล้วก่อนที่ skill ฝูงแมลงอ้อยอิงเนี่ยมันจะมาถึงตัวเรานะครับ เราให้เรากดย่อนะครับ มันจะมีจังหวะแป๊บหนึ่งนะครับ เทคนิคนี้นะครับจะทำให้เราสามารถเรียกแมลงมาควบคุมได้เร็วขึ้นครับ
Wow.
ไปดูกันอีกรอบนะครับ ภาพช้าอีกรอบหนึ่งครับ
Wow.
โดยเทคนิคต่อไปนะครับ จะเป็นเทคนิคการที่เรียกแมลงมาอยู่ข้างหลังนะครับ เพื่อใช้ในการบล็อก hunter นะครับ โดยเทคนิคนี้นะครับ
Wow.
ผมแนะนำให้ใช้ตอนที่ hunter มาประชิดตัวเราระดับหนึ่งนะครับ โดยเมื่อ Hunter จะทำการโจมตีแมลงนะครับ ให้เราเก็บแมลงหรือไม่ก็เรียกแมลงกลับมาที่ตัวเราครับ
Wow.
ต่อไปนะครับจะเป็นการเรียกแมลง มาวนเรื่อยๆนะครับ โดยเมื่อเราเสกแมลงมาแล้วนะครับ ให้เราไปอุดตรงช่องทางที่ Hunter จะต้องทำการผ่านนะครับ แล้วพอเวลา Hunter จะตีเนี่ย เราก็เรียกฝูงแมลงกลับมาที่ตัวเรา หรือไม่เราก็เก็บแมลงมาเลยก็ได้นะครับ ซึ่งเราสามารถทำแบบนี้เรื่อยๆวนไปตามที่ต่างๆได้นะครับ
Wow.
อีกต่อไปนะครับ จะใช้เมื่อ Hunter เอ่อส่วนมากจะใช้ตอน Hunter อยู่นิ่งๆนะครับ ก็คือการเรียกฝูงแมลงมาแล้วก็ผลัก Hunter ไปหาแผงไม้แล้วก็พับแผงไม้ใส่ Hunter นะครับ โดยเทคนิคนี้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้หลายรูปแบบนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับ และถ้าหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ เทคนิคที่บอกไปนะครับ ท่านผู้ชมสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้มากมายหลายสถานการณ์เลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
บ๊ายบาย